สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนธันวาคม 2568 นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับด้านศักยภาพของคุณเลยนะคุณมีความสามารถถ้าคุณจะลงมือทำอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีแค่บางทีไอเดียอะไรต่างๆที่มันมีอยู่ในหัวความอยากริเริ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เริ่มจริงๆเพราะความอืดความเฉยกับตัวของคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรให้รีบทำเลยในเดือนนี้มีงานมีกิจกรรมให้คุณจะต้องทำเยอะหน่อยนะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนมันอาจจะเป็นกิจกรรมที่อาจจะต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงต่อจากนี้ที่คุณจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวเรื่องการเรียนรู้อะไรต่างๆคุณจะมีกิจกรรมในช่วงปลายปีที่คุณอาจจะต้องไปทำอะไรร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้องเยอะหน่อยนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะมีโอกาสกับการได้กลับบ้านไปหาครอบครัวญาติพี่น้องสำหรับคุณนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินยังเป็นจังหวะที่เรื่องการเงินเนี่ยยังเข้ามาได้ดีนะครับต้นเดือนมีความต่อเนื่องกับการเงินแต่ว่าพอช่วงหลังวันที่6ไปมันก็ยังมีโอกาสกับการได้เงินอะไรก้อนใหญ่ๆซึ่งอาจจะมาจากเรื่องของการงานค่อนข้างเด่นชัดว่าการเงินจะมาจากเรื่องการงานนะครับแล้วก็ปลายเดือนเนี่ยมันมีแนวโน้มที่คุณจะขายอะไรใหญ่ๆได้ที่มันก็จะส่งผลดีที่มีโอกาสกับการได้เงินก้อนที่มาจากเรื่องการงานอาจจะมีให้ระวังการติดขัดกับเรื่องการเงินช่วง 16-22 อยู่บ้างที่มันอาจจะมีอุปสรรคมีการสะดุดติดขัดก็ต้องบริหารกับช่วงนั้นให้ดีหน่อยนะครับส่วนถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องการงานยังไงซะมันยังมีงานเด่นๆที่เข้ามาให้คุณได้ทำอะไรต่างๆนะครับถึงแม้ว่าอะไรต่างๆกับเรื่องของการงานมันอาจจะดูอืดๆอยู่บ้างแต่ถือว่ายังมีงานเข้ามาให้จัดการเยอะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาร่วมในเรื่องการงานของคุณนะครับซึ่งก็อาจจะต้องระวังอุบัติเหตุในการทำงานของคุณช่วง 16-22 และช่วงนั้นก็ต้องระวังการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่จากความผิดพลาดอะไรต่างๆของคุณด้วยเหมือนกันแต่พอในช่วงปลายเดือนหลัง 22 ไปเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะติดต่ออะไรใหญ่ขายอะไรใหญ่ได้ซึ่งอันนั้นก็ส่งผลดีต่อการที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนต่อลดปัญหากับเรื่องของการเงินผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีสำหรับคุณนะครับแล้วก็ปลายเดือนเช่นกันมันก็จะมีโอกาสกับการต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นลักษณะงานที่มันผ่านคนอื่นเข้ามานะครับคราวนี้ถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยก่อนวันที่ 7 มันอาจจะยังมี ความห่างๆความจืดๆกับเรื่องของคู่อยู่นะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพของคู่แต่พอช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 26 เนี่ยคู่ก็จะมีส่วนต่อการมาร่วมมาช่วยมาคอยสนับสนุนอะไรต่างๆกับคุณได้ดีแต่มันก็อาจจะมีเรื่องของความยังดู ความเกรงใจจากคุณนะครับหรือบางทีคำแนะนำอะไรบางอย่างมันอาจจะสร้างความอึดอัดกังวลใจกับคุณอยู่บ้างนะครับแต่ว่าพอหลัง 26 ไปเนี่ยไอ้ความเกรงใจความอึดอัดอะไรต่างๆมันก็ลดลงไปนะครับแถมคู่ก็ยังมาร่วมกับเรื่องการงานของคุณได้ดีถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้มีศักยภาพอะไรโดดเด่นมากนักก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกี่ยวกับคนโสดเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่เดือนที่ดีคือก่อนวันที่ 7ความสัมพันธ์ที่คนที่เข้ามามันง่ายต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับพอ7ถึง26เนี่ยมันอาจจะมีอะไรให้หวาดระแวงค้างคาใจกับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็พอหลัง 26 ไปเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะพบเจอจากการทำงานแหละแต่ว่ามันก็ต้องระวังคนมีคู่ที่จะเข้ามาสัมพันธ์กับคุณหรือบางทีคนที่เข้ามาสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไรชัดเจนมากนักก็ได้นะครับคราวนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จเนี่ยโดยปกติถ้าจะมองในเรื่องลาภลอยอะไรต่างๆมันอาจจะไม่ได้ง่ายอยู่แล้วมันต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงกับการจะได้อะไรที่มันดูเหมือนจะได้ง่ายๆมันไม่ง่ายนะครับยกเว้นว่ามันส่งผลดีกับเรื่องของการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับคดีความเรื่องต่างประเทศหรือสิ่งที่คุณไปมูมามันจะเกิดความสำเร็จกับด้านนั้นได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคคุณก็ยังต้องคาดหวังกับตัวเลขที่เป็นเลขที่คุณไปมูมาหรือคุณอาจจะต้องมุดลงไปในดินหรือคุณอาจจะเหมาะกับการซื้อเสี่ยงกับคนพิการอะไรแบบนี้ก็ยังมีโอกาสมีโชคลาภได้อยู่รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋ รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนว่าเดือนธันวาคม2568 ชาวลัคนามีนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนามีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นตัวตนของคุณคือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวพฤหัสยังมีกำลังดีทั้งเดือนนะครับคือก่อนวันที่ 23 เนี่ยดาวพฤหัสยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะและมันเป็นจุดที่ดาวมีกำลังพีคที่สุดเพราะฉะนั้นคุณเองยังมีศักยภาพดีถ้าคุณจะทำอะไรคุณยังมีความสามารถกับการจัดการอะไรต่างๆได้ดีดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่าปุตตะมันมีไอเดียบรรเจิดมันมีความอยากริอยากเริ่มอยากลองอยากทำอะไรใหม่ๆมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับข้อเสียเดียวก็คือณตอนนี้ดาวพฤหัสมันเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นการที่ไอเดียที่คุณคิดไว้เนี่ยบางทีการจะลงมือทำมันอาจจะเป็นเพราะความอืดความเฉื่อยของตัวคุณที่มันอาจจะยังไม่ได้เริ่มก็ได้นะครับมันเหมือนกับเป็นเพราะความอืดกับตัวคุณเองที่ทำให้สิ่งต่างๆมันอาจจะยังไม่ได้เกิดแต่ถ้าเกิดคุณกระตือรือร้นนะครับกระชากตัวเองได้ยังไงซะไอสิ่งต่างๆศักยภาพของคุณเนี่ยก็มีความสามารถกับการริเริ่มอะไรต่างๆได้ดีนะครับคราวนี้พอวันที่ 6 ดาวอังคารก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการงานของคุณ ซึ่งดาวอังคารไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเขายังมีกำลังโดดเด่นเขาเรียกว่าดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชก็คือเกือบถึงจุดพีคนะครับเพราะฉะนั้นดาวอังคารความขยันขันแข็งของคุณยังดีอยู่ดาวอังคารเป็นเรื่องการเงินกับเป็นเรื่องชื่อเสียงความก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็จะมีโอกาสกับการมีช่องทางการเงินเด่นๆที่มาจากเรื่องงานนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มา ร่วมอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องการงานของคุณก็ยังโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนอะไรต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีนะครับส่วนพอวันที่7ดาวพุธก็ย้ายออกจากภพมรณะไปอยู่ในภพสุภะคือดาวพุธเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่คนรักของคุณตอนที่อยู่ในภพมรณะก็ยังต้องระวังเรื่องการเจ็บป่วยทั้งพ่อแม่ทั้งญาติทั้งคู่ของคุณเพราะฉะนั้นพอดาวออกจากภพมรณะไอ้เรื่องที่จะต้องกังวลความเจ็บป่วยของพ่อแม่เรื่องของคู่ก็หมดไปนะครับดาวพุธไปอยู่ตรงนี้เนี่ยข้อดีคือเขาไปเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันและไปเจอกันในราศีพิจิกที่เป็นราศีธาตุน้ำเนี่ยมันได้อสีติธาตุมันมีส่วนต่อการส่งเสริมซึ่งกันและกันดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเหมือนกับคู่มีส่วนกับการมาร่วมมาช่วยกับการเจรจาติดต่อการจัดการเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรต่างๆก็มีโอกาสที่ส่งเสริมได้ดีขึ้นอาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่เวลาดาวพุธไปอยู่ในภพสุภะเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นพินทุบาทนะครับมันก็อาจจะมีอะไรให้ร้อนใจเหมือนกันเวลาดาวพุธไปอยู่ในภพสุภะเนี่ยที่เป็นพินทุบาทเนี่ยมันอาจจะเป็นส่งผลให้ตัวคุณเองดูมีความคิดมากนะครับเวลาทำอะไรก็จะเกรงใจคนอื่นก็อาจจะมีความเกรงใจนะครับหรือกลัวว่าคู่จะคิดยังไงอะไรแบบนี้อาจจะมีอารมณ์ลักษณะแบบนี้ที่มันยังเกิดอยู่ได้บ้างเหมือนกันนะครับส่วนพอวันที่ 16 ดาวอาทิตย์ก็ย้ายไปดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรื่องการงานแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นคำว่าอริของตัวคุณอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่ในเรื่องการงานมันก็อาจจะทำให้จังหวะนั้นงานมันมีปัญหาให้คุณต้องแก้ไขด้วยเหมือนกันดาวอาทิตย์ดันไปเจอกับดาวอังคารซึ่งช่วงนี้เขายังหนีกันไม่ค่อยพ้นมันเป็นคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุนะครับคู่ขัดแย้ง ส่วนตัวคุณเองคุณก็ต้องระวังนะครับจังหวะที่ดาวอาทิตย์เจอกับดาวอังคารล้วนๆเนี่ยก็คือ 16-22 เนี่ยคุณต้องระวังการมีอุบัติเหตุในการทำงานอันนี้คุณก็ต้องระมัดระวังเอาเองนะครับส่วนดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องปัญหาไปสัมพันธ์กับดาวการเงินช่วงนั้นอาจจะเจอการสะดุดติดขัดกับเรื่องการเงินก็ได้ดาวอาทิตย์เจอดาวอังคารที่เป็นคำว่าสุภะช่วงนั้นคุณก็ต้องระวังการทำอะไรที่มันมีเหตุเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวะนั้นนะครับแต่ ไม่นานนะครับพอวันที่ 22 ดาวศุกร์ก็ย้ายมาร่วมซึ่งดาวศุกร์พอย้ายมาอยู่จุดนี้เนี่ยดาวเขามีกำลังยิ่งใหญ่ดีดาวได้ตำแหน่งมหาจักรมันก็ส่งผลให้ดาวศุกร์ที่ดูมีกำลังมีบารมีมีอำนาจเนี่ยดาวศุกร์เขาทำหน้าที่เป็น2เรื่องกับตัวคุณทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะที่แปลว่าการเจรจาการขายการติดต่อเวลาดาวได้ตำแหน่งมหาจักรแปลว่าคุณมีเกณฑ์กับการจะขายจะเจรจาติดต่ออะไรใหญ่ๆได้ซึ่งมันส่งผลดีกับการงานของคุณเพราะว่าดาวศุกร์พอย้ายไปเนี่ยมันไปเป็นตัวกลางมันทำให้ปัญหาความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ปัญหาติดขัดกับเรื่องการเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็หมดไปก็แน่นอนครับเวลาคุณขายอะไรใหญ่ๆได้มันก็น่าจะมีผลดีกับเรื่องยอดเรื่องรายได้ของคุณแล้วก็อาจจะเป็นที่พึงพอใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะลดปัญหาอะไรต่างๆออกไปด้วยนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่ามรณะถึงแม้จังหวะนั้นอาจจะมีงานแต่ต้องไปทำอะไรในที่ไกลแต่ก็มันก็คุ้มค่านะเพราะมันอาจจะเป็นงานใหญ่ที่ส่งผลดีกับการเงินส่งผลดีกับเรื่องของความเจริญก้าวหน้าของคุณส่วนพอวันที่ 23 ดาวพฤหัสก็ย้ายนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวการงานของคุณโดยตรงแล้วก็เป็นดาวตัวคุณเวลาดาวไปอยู่ในคำว่าพันธุมันก็จะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองจะต้องไปใส่ใจกับเรื่องของความมั่นคงให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องมีกิจกรรมอะไรที่จะต้องไปทำกับครอบครัวญาติพี่น้องนะครับมุ่งเน้นไปกับเรื่องการเรียนการศึกษาเพิ่มเติมความมั่นคงเรื่องของอสังหาอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งดาวพฤหัสจะอยู่ตรงนี้ต่อไปอีกสักประมาณ6เดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องมีกิจกรรมไปทำอะไรร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้องเยอะหน่อยให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องดาวพฤหัสไปอยู่ตรงนี้อาจจะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองอาจจะมีผลกระทบให้คุณเองก็อาจจะดูเริ่มใส่ใจแคร์ความรู้สึกคนอื่นอะไรมากหน่อยแต่ดาวเนี่ยมันไม่ได้อ่อนไม่ได้ด้อยเพราะดาวพฤหัสตำแหน่งเนี้ยมันยังได้องค์เกณฑ์มันยังได้อุดมเกณฑ์มันยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมันยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ซึ่งมันยังมีคุณสมบัติดีมากเพราะฉะนั้น ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องศักยภาพของคุณนะครับแค่คุณอาจจะทำอะไรคุณก็อาจจะเริ่มใส่ใจคนอื่นเพิ่มมากขึ้นมากว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับยังให้ความสำคัญกับความมั่นคงอะไรต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ในเดือนนี้ปลายเดือนดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องการงานซึ่งดาวพุธนะครับอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองได้ตำแหน่งประแต่ว่าดาวพุธเนี่ยไปอยู่บ้านพฤหัสและพฤหัสอยู่บ้านพุธมันก็สลับบ้านกันมันก็เลยอาจจะชัดเจนว่าช่วงปลายปีต่อจนถึงต้นปีเนี่ยมันอาจจะมีกิจกรรมที่คุณจะต้องไปทำอะไรร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้องครอบครัวญาติพี่น้องมาร่วมในงานมามีกิจกรรมอะไรต่างๆที่ร่วมกับคุณอย่างชัดเจนมากขึ้น นะครับหรือบางทีมันอาจจะมีลักษณะแบบบางทีคุณอาจจะต้องไปทำงานอะไรแทนคนอื่นนะแต่บังเอิญมันไปอยู่ในโซน ใกล้กับครอบครัวญาติพี่น้องคุณก็อาจจะอยากไปรับหน้าที่แทนไปจัดการแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องในช่วงสิ้นปีต่อจนถึงต้นปีเลย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนามีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของการเงินชาวลัคนามีนก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ยังมีดาวเกตอยู่ในช่องการเงินของคุณทั้งเดือนนะเพราะฉะนั้นมันก็ยังกระตุ้นความหลากหลายกับช่องทางการเงินที่มันมีโอกาสกับการเข้ามาได้ดีอยู่นะครับส่วนดาวอังคารดาวการเงินของคุณเนี่ยก่อนวันที่6เนี่ยเขาไปอยู่ในบ้านตัวเองไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะซึ่งมันก็ส่งผลดีนะบางคนถ้าเกี่ยวกับคาดหวังกับเรื่องของการปรับเพิ่มอะไรกับเรื่องของเงินเดือนรายได้อะไรต่างๆมันก็มีโอกาสที่จะได้รับการปรับเพิ่มเพราะสุภาพแปลว่าความเจริญเติบโตความก้าวหน้าหรือการคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่จะขอการสนับสนุนขอสปอนเซอร์อะไรต่างๆมันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดได้ดีอยู่นะครับคราวนี้พอวันที่6ดาวการเงินก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการงาน แต่ดาวยังเด่นยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับเพราะฉะนั้นการจะได้เงินอะไรมันยังมีโอกาสกับการได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนได้ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะชัดเจนโดยหลักๆว่าการเงินช่วงนี้มันจะไปเด่นช่องทางจากการเงินก็คือจากเรื่องงานนะครับซึ่งดาวการงานเนี่ยยังเด่นอยู่ทั้งเดือนเพราะฉะนั้นคุณยังมีความสามารถกับการหาเงินจากงานนะครับมียอดจาก ธุรกิจอะไรต่างๆได้โดดเด่นดีนะครับส่วนพอวันที่7ดาวพุธย้ายวันที่16ดาวอาทิตย์ย้ายคราวนี้ดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริปัญหาอุปสรรคเวลามันไปเจอกับดาวการเงินของคุณแล้วมันเป็นคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นช่วงที่มันเจอกันเนี่ย16ถึง22ช่วงนั้นมันอาจจะมีเกณฑ์กับการสะดุดติดขัดอะไรต่างๆมันมีปัญหามันไม่ได้เป็นไปตามที่แพลนไว้มันเจอการติดขัดคุณก็อาจจะต้องเตรียมจังหวะสำรองหรือบริหารจัดการอะไรต่างๆกับเรื่องการเงินให้ดีที่มันมีช่วงกับการติดขัดระยะสั้นๆนะครับหรือบางทีเนี่ยมันไปเจอกันในเรื่องการงานอาจจะต้องระวังนะครับในการทำงานที่จังหวะนั้นมันจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องของการเงินเนี่ยแหละนะครับส่วนพอ 22 ดาวศุกร์ก็ย้ายมาร่วมเพราะฉะนั้นดาวศุกร์มาได้ตำแหน่งมหาจักรอย่างที่บอกนะขายอะไรใหญ่ๆได้ติดต่ออะไรใหญ่ๆได้ซึ่งดาวศุกร์เจอกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรกันมีส่วนต่อการเสริมนะครับโปรเจกต์ที่ขายใหญ่ๆติดต่อใหญ่ก็ให้ผลตอบแทนที่ดีและมันก็จะลดการติดขัดลดปัญหากับเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นด้วย มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนามีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของการงานคือดาวพฤหัสนะครับอย่างที่บอกดาวพฤหัสเนี่ยศักยภาพดีทั้งเดือนก่อน 23 อยู่ในคำว่าปุตตะมันมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่อยากจะริเริ่มอยากจะทำแรงต่างครับอย่างที่บอกไปว่าดาวมันเดินถอยหลังมันอาจจะไม่ได้เริ่มกับทุกอย่างที่คุณมีโปรเจกต์มีคิดไอเดียได้นะครับก็อย่างที่ถ้าคุณรู้สึกตัวนะครับคุณกระชากตัวเองให้มันดูมีความตื่นตัวได้เนี่ยคือคุณก็จะได้ทำได้เริ่มอะไรต่างๆกับเรื่องของการงานได้ดีแล้วก็งานที่จะเริ่มอะไรในช่วงนี้ด้วยความที่ดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับมันมีความโดดเด่นกับงานที่จะได้ริเริ่มอะไรต่างๆได้ดีสำหรับคุณอยู่แล้วนะครับคราวนี้ พอวันที่ 6 ดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการงาน อันนี้ก็อย่างที่บอกถ้าไปเกี่ยวกับการเงินก็ช่วงนี้นะครับ ถ้าได้งานอะไรได้ผลตอบแทนเด่นๆดี ดาวศุกร์มาจากคำว่าสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาร่วมในงานกับคุณ ให้การสนับสนุนกับคุณได้ดี คุณมีโอกาสกับการที่จะได้รับเกียรติอะไรกับเรื่องของการงาน อาจจะเป็นปลายปีที่คุณได้รับเกียรติรางวัลในการงานก็ได้นะครับ ส่วนวันที่ 7 ดาวพุธย้ายและวันที่16 ดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรื่องการงาน ดาวอาทิตย์มาจากคำว่าอริไปอยู่ในเรื่องการงาน มันอาจจะทำให้จังหวะนั้นมันมีปัญหาในการทำงานที่คุณจะต้องไปแก้ไขจัดการกับเรื่องของการงานนะครับ ส่วนที่แบบในมุมที่ต้องระวังคือคุณต้องระวังอุบัติเหตุในขณะการทำงานของคุณนะครับ คราวนี้ดาวอาทิตย์ไปเจอดาวอังคารอาจจะสะดุดติดขัดกับเรื่องการเงินก็ได้ หรือมันอาจจะเกิดปัญหาเกิดความผิดพลาดอะไรต่างๆในเรื่องการงาน และอาจจะเป็นเหตุให้คุณต้องระวังการเจอการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวะนั้นช่วง 16-22 นะครับที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเจอกันแค่ 2 ดวง ส่วนพอ 22 ดาวศุกร์ย้ายมาในช่องการงานด้วยนะครับ ดาวมาจากคำว่ามรณะอาจจะมีเรื่องของการต้องไปจัดการงานอะไรในที่ไกลเคลียร์งานเก่าๆแต่ดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรแปลว่ามันก็คุ้มที่จะไปในที่ไกลนะครับ มันเป็นงานใหญ่ที่มีโอกาสเข้ามาได้เหมือนกัน ดาวศุกร์มาจากคำว่าสหัชชะนะครับ มันเป็นการเจรจาอะไรใหญ่ๆที่เกิดขึ้น ขายอะไรล็อตใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งแน่นอนมันส่งผลดีต่อการงานของคุณ เพราะดาวศุกร์ไปเป็นตัวกลางมันทำให้การติดขัดกับเรื่องการเงิน การมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็หมดไปนะครับ ส่วนพอ 23 ดาวพฤหัสย้ายไป ดาวการงานถอยหลังไปอยู่ในภพพันธุ จริงๆเนี่ยลักษณะแบบนี้มันอาจจะมีแนวโน้มนะครับที่คุณเองเนี่ยจะได้รับการติดต่ออะไรกับเรื่องของการงาน โดยการทาบทามให้ไปดำรงตำแหน่งแทนคนอื่น ไปรับหน้าที่แทนคนอื่น ไปทำงานในตำแหน่งของคนอื่น ไปแทนเขาอ่ะมีเกณฑ์เหมือนกัน เพราะว่าดาวศุกร์ที่เป็นคำว่าสหัชชะมันอาจจะแปลว่าข่าวสารอะไรใหญ่ๆเด่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้ เพราะว่าดาวการงานตรงนี้ไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง ดาวได้ตำแหน่งประ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่น งานของคนอื่นที่จะเข้ามากับคุณ แต่ดาวไปอยู่ในคำว่าพันธุและได้อุจจาวิราชได้ปทุมเกณฑ์ได้องค์เกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็จะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะถึงแม้จะเป็นงานที่จะต้องไปดูแลในตำแหน่งคนอื่น รักษาการแทนคนอื่นอะไรแบบนี้แนวโน้มในช่วงนี้จนถึง พฤษภาเนี่ยมันจะได้รับการทาบทามติดต่อกับลักษณะแบบนี้ ซึ่งสามารถรับงานในลักษณะแบบนี้เข้ามาได้นะครับแต่ถ้าย้อนมาในเดือนนี้ พอ 26 ดาวพุธย้ายมาอยู่ในเรื่องการงานด้วย ดาวพุธมาจากคำว่าพันธุนะครับสำหรับบางคนก็คือจะมีเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องมาร่วมในงานของคุณก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นเกี่ยวกับส่วนตัวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับด้านงานประจำเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมที่ครอบครัวจะต้องมาร่วมในกิจกรรมของคุณนะครับงานหรือกิจกรรมของคุณที่จะต้องไปจัดการอะไรกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นดาวการงานเป็นประนอกจากบางทีอาจจะมีเกณฑ์ไปทำงานแทนคนอื่นไปเข้าเวรแทนไปรับผิดชอบอะไรแทนคนอื่นเนี่ยแต่บางทีมันอาจจะเป็นงานที่จะต้องเดินทางไกลและบังเอิญมันไปใกล้กับบ้านเกิดคุณใกล้กับญาติพี่น้องคุณอาจจะรับงานนั้นแล้วก็ส่งท้ายปลายปีทำงานด้วยแล้วก็ไปใช้กิจกรรมอะไรที่ไปร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้องของคุณด้วยเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่คุณค่อนข้างจะต้องมีเรื่องที่จะต้องไปสัมพันธ์กับครอบครัวกับญาติพี่น้องส่วนในมุมการงานมันก็มีแนวโน้มกับการเกิดความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนามีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของความรักคือดาวพุธนะครับก่อนวันที่ 7 ดาวความรักไปอยู่ในภพมรณะแต่ดาวเนี่ยมีกำลังดีนะได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเพราะฉะนั้นคู่ของคุณมีศักยภาพดีเพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องไปทำอะไรที่ไกลคุณห่างคุณนะครับซึ่งเขาก็มีความสามารถกับการจัดการอะไรต่างๆได้ดีนะครับอีกมุมหนึ่งเวลาดาวความรักไปตกมรณะถ้าเป็นสภาวะอารมณ์ก็อาจจะดูจืดๆห่างๆหน่อยนะครับหรือคุณยังต้องระวังกับเรื่องการป่วยอะไรที่เกิดกับเรื่องคู่ของคุณอยู่นะครับส่วนพอวันที่ 6 ดาวอังคารย้ายและวันที่ 7 ดาวความรักก็ย้ายมาอยู่ในภพสุภะซึ่งแปลว่าสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือแนะนำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคู่นะครับก็จะมีส่วนต่อการมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมอะไรต่างๆคุณได้ดีดาวมาสัมพันธ์ดีกับดาวศุกร์ได้คู่อสีติธาตุน้ำมีส่วนต่อการช่วยเจรจาติดต่ออะไรต่างๆกับคุณส่งเสริมคุณได้ดี ข้อเสียเดียวคือดาวมันเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นบางทีการที่เขามาร่วมมาช่วยอะไรคำแนะนำบางอย่างที่เขาแนะนำกับคุณคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้นะครับหรือบางทีคุณเองก็รู้สึกมีความเกรงใจกับเขาเพราะว่าเวลาดาวพุธไปอยู่ในภพสุภาที่เป็นพินทุบาทเนี่ยมันจะส่งผลให้เจ้าชะตาดูมีความเกรงใจหรือมีความกังวลต่อความคิดของคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะครับก็จะมีผลประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะก็แค่เป็นเรื่องที่มันร้อนใจอยู่บ้างเท่านั้นเองนะครับส่วนพอ 16 ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ 22 ดาวศุกร์ย้ายและ 23 ดาวพฤหัสย้าย ดาวตัวคุณย้ายไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง คุณก็อาจจะเริ่มใส่ใจคนอื่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรคราวนี้พอ 26 ดาวความรักก็ไปอยู่ในเรื่องการงาน แสดงว่าคู่ก็มีส่วนต่อการมาร่วมมาช่วยกับเรื่องการงานของคุณถึงแม้ว่าดาวพุธจะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองได้ตำแหน่งประเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มีศักยภาพโดดเด่นอะไรมากนักแต่มันก็ไม่ได้ด้อยนะเพราะพุธสลับบ้านกับพฤหัสเขาก็ยังมีส่วนต่อการร่วมงานกับคุณได้ดีนะครับแล้วก็อาจจะลดเรื่องของความกังวลความร้อนใจอะไรต่างๆที่จะเกิดกับคุณไป ส่วนถ้าไปเกี่ยวกับคนโสดนะครับในช่วงก่อนวันที่ 7 ดาวความรักไปอยู่ในคำว่ามรณะมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีมากนักเพราะว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะง่ายที่จะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับส่วนช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 26 ดาวความรักไปอยู่ในภพสุภะมันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณนั่นแหละเพียงแต่ว่าข้อเสียเดียวคือพอมันเป็นพินทุบาทมันอาจจะทำให้คุณเองยังดูมีความกังวลมีความระแวงอะไรต่างๆกับคนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณนะครับส่วนพอ หลังวันที่ 26 ไปเนี่ยดาวความรักไปเป็นประเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้คนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณที่คุณมีเกณฑ์พบเจอจากการทำงานเนี่ยแต่ว่าเขาอาจจะยังแสดงออกอะไรไม่ได้ชัดเจนมากนักและบางทีมันอาจจะต้องระวังเรื่องของคนมีคู่ที่เข้ามาสัมพันธ์กับความรักของคุณด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนามีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภความสำเร็จคือดาวเสาร์นะครับในเดือนนี้ดาวเดินปกติแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภอะไรมันก็ เป็นไปตามในช่วงเวลาที่มันควรจะเป็นไปได้เพียงแต่ว่าดาวโชคลาภของคุณก็ยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเพราะฉะนั้นการจะได้โชคลาภอะไรมันอาจจะไม่ได้ง่ายมันต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงหรือบางทีถ้าจะได้อะไรมันอาจจะเป็นในทางลับๆสำหรับตัวคุณนะครับซึ่งมันอาจจะส่งผลดีกับการที่คนที่ทำอะไรที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศทำอะไรที่ไปเกี่ยวกับสายมูการจัดการอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องคดีความการดำเนินการเรื่องต่างๆอะไรที่มันเป็นในทางลับๆแบบไม่เป็นทางการก็ยังเพิ่มโอกาสกับการให้เกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้ามันเกิดความสำเร็จอะไรมันก็มีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จใหญ่ๆนะเพราะว่าเวลาดาวเสาร์กับดาวราหูอยู่ร่วมกันเนี่ยเขาเรียกคู่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าจะมองในเรื่องของโชคลาภที่ไปเกี่ยวกับด้านของการเสี่ยงโชคนะครับก็เวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศคุณก็ยังอาจจะต้องคาดหวังตัวเลขที่มาจากสิ่งที่คุณไปมูไว้หรือไม่งั้นคุณก็จะต้องเหมาะกับการมุดลงไปในดินนะครับหรือไม่งั้นก็เหมาะกับการเสี่ยงโชคกับคนพิการอะไรแบบนี้นะครับก็ยังเพิ่มโอกาสกับการมีโชคมีลาภอย่างที่บอกนะครับ ถ้าจะมีโชคลาภมันจะเป็นโชคลาภแบบไม่คาดคิด และก็เป็นโชคลาภที่ใหญ่เหมือนกันสำหรับบางคนที่พื้นดวงดาวโชคลาภดี มันก็มีเกณฑ์ที่มีโชคลาภใหญ่ๆกับคุณได้เช่นกัน และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในแบบสไตล์ของผม อาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผม อาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ